โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะผมอ่ะอยู่กับ SD กันดั้มนะผมโอเคไปลุยกันเลยครับเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยครับกับศึกชิงกันดั้มนะครับ อ่าโอเคครับผมก็ได้เลือกตัวแล้วนะนี่เราเล่นพี่ค้อนยักษ์นะผมอ่าอินอินไฟเตอร์นะผมอ่าเล่นหุ่นอินไฟเตอร์นะผมอ่าส่วนส่วนอ่าผู้ช่วยเราก็จะมีกันดั้มสามก๊กนะครับผมอ่ะไปครับไปลุยกันเลยออกรบเลย
ガンダムラトレイヤーアップデート完了。
กันดั้มราเทียอัปเกรดมาแล้ว
ハーメス・マーキュリー見参。
S Max Mercury หนึ่ง
何が何だか知らねえが
มาแล้วครับผม
やってやろうぜ曹操さん。
นี่ฮะ เราปีก็มาว่ะ เราเอาเราปีมานะผมนี่แล้วก็เอาโจโฉมาครับ
油断するなよ、劉備。
มา พุ่งไปปึ๊บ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 โอ้โห
出てきたか小隊長。
อือหือหือ
楽しみにしていたよ。
一つ答えてもらうわ、赤眼鏡。
หือ ยิงยิง
私や小隊長は
อืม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 เฮ้ยอืมอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
このキーユニバースを修正するために呼ばれた。
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นอืม
それは間違いないのよね。
私にはそれを答える権限は与えられていない。
อืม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  เออเออเออปั่นไปเลยลุยบวก
この空間を組んだってことは、
ตัดไปดิหมาหมาเฮ้ยอืม
あなたもまたプログラマーなんでしょ。私たちより前に
อืมอืม
人格がデジタルデータ化された例って、
อืม อืมอืมแล้วก็ปั่นปั่นอืม
あなたじゃないの？あ、なるほど。
อืม
エーアイであるさくらに
อืมอืมโอ้โห
権限に制約がある。
มาดิ
でも、
มาดิมาดิมาดิโอ้โหแม่ง
この世界の外から来たものなの。
บอสใหญ่จริงว่ะไอ้ตัวนี้หืม
どう？
なかなかの考察だが、
หืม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 
それも答える権限は与えられていない。
ยิง ยิงยิง อืมบวกบวก อืมอืมอืม
狙う。
โอ้ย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 อืม มาดิเดี๋ยวมาอืมอืมโอ้โห เอากูเหรอมึงอืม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  ล้มไปดิล้มไปดิมึงอืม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 เคาน์เตอร์หมดมามาอืม
確かに機動も武装もタンクガンダムに戦った時とは別物。
อืมอืมเคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์ไป
アップデートは済ませたと言ったろう。
อืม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 
貴重なデータも手に入ったのでね。
อืมอืมอืม อืม
エイハブリアクター、
เคาน์เตอร์ไปครับเคาน์เตอร์มาอืม
ゼロシステムといった検証データ。
อืมอืม
私たちがブレイク修正したミッションのデータじゃない。
โอ้ย เดี๋ยว
異なる歴史に存在するガンダムの思考。
มึง อืมอืม อืม
興味深いとは思わないかね、
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
リトルレディ。
เฮ้ยโอ้โห
そりゃ少しはあるけど、ずいぶん悪趣味なコレクターね。ガンダムのデータを集めるの、謎の人格データを
เรียบร้อย
システムに入れてるのかも。
อืม อืมช้าไป เดี๋ยว อืมอืมอืม เรียบร้อยฆ่าไม่ตายครับผมมา ฟันฟัน แล้วก็แทงอืมหมด จะตายแล้วครับแม่งตายยากใจเย็นจริงอืมอืมเอาสิมาสิ
私たちを選んだのは
มาสิ มาสิ
管理システムってやつ？
อืมเอากูเหรอเอากูเหรออืม
私にはそれを答える権限は
เรียบร้อยมาอืมอืมอืม เอาละครับมึงอืมจะหลับแล้วครับโอ้ตายยากแต่เย็นจริงบอสตัวนี้อืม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 เคาน์เตอร์ไปอืมบังคับยากจริงครับร้อยอืมเคาน์เตอร์มา
ちょっと
มาเอารับจะหลับแล้ว
どうしたの？奴とは誰？
แม่งจะหลับแล้ว
それにあなたはどうして？
อืม มา โผล่อยู่ไหน
私にはそれを答える権限は与えられていない。
เฮ้ยอืมอืมอืมเคาน์เตอร์ไปครับบวกไปโจโฉเล่าปี
何度も言わせないでもらいたいものだ。
อืมเรียบร้
小隊長、
อย
勝って。
เรียบอืม
あいつにもサクラにも
ยังไม่ตายมึงอืมอืมอืม
確かめなきゃいけないことがある。
ここまで私と渡り合うとは、
ต่อกรกับฉันได้ถึงขนาดนี้ฝีมือเยี่ยมจริงๆคุณหัวหน้า
やはり腕利きだな、小隊長君。だが、
แต่ว่า
ラトレイヤ
ราเทียน่ะอึ๊บเออ เจ็บครับสู้ไม่ได้ครับ
レディ・ユノ、
Lady ยูโน
やつの
แผนการ
計画を、
ของเจ้านั่น สิ่งที่ฉันพูด
俺の言ったことを
อย่าได้ลืมเสียละ
忘れるな。
แพ้ครับ
待ちなさい。まだ聞きたいことが。
เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนฉันยังถามไม่หมดเลย
ユノ姉さん、あいつのことは後回し。ガベージスペースが崩壊するよ。ユノ姉さんが組み直したプログラムを元にして
ไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน ต้องไปทางนี้ป่าวะ
セキュリティホールをついて脱出するから。
อืมต้องรอพูดให้จบก่อน
調べなきゃ。
อืม
彼が何者で、
ต้องตรวจ ต้องตรวจสอบให้รู้ว่าเขาคือใคร
奴とは誰なのか。
あんたのおかげだぜ。
<laughs> เราเป
ありがとな。
อ่า ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับผมโหกว่าจะชนะได้ นี่ครับผม ไปลุยกันต่อเลยครับ
次のディレクトリの特定ができた。小隊長さん、犬姉さん、行くよ。
โบได้แรกถัดไปแล้วไปแล้วนะคุณหัวหน้าคุณพี่ยูโนอืม ไป
大丈夫。
ได้เลยฮะ
あ、どこかに捕まってた方がいい？
ต้องหาอะไรจับไว้ไหม
データの移動だから別に必要ないけど、
<laughs> ไม่จำเป็นหรอก มันเป็นการย้ายข้อมูลอะแต่ถ้าทำแล้วสบายใจก็โอเค
気持ち的に楽ならそれでオッケー。病は気から、
ความจริงป่วยมาจากจิตใจยูโนความเจ็บปวดมาจากจิตใจ
ユノ、病は気から。あなたたちエーアイなのに曖昧すぎるのよ。
พูดจากำกวนชะมัด พวกเธอเป็น เอ ไอ นะ
そう、
ใช่พวกเขาเป็นเอไอแต่
彼女たちはエーアイ。でも、
เอส แมส
ハーメス・マーキュリーはどうなの？
Mercury จะใช้หรือเปล่า
イリオンステーブル、全データの転送を完了。
Alien Stable ย้ายข้อมูลทั้งหมดเสร็จสิ้น
わかりやすく言うと、
พูดให้เข้าใจง่ายๆ
一階下に降りたってこと。
คือลงมาอีกหนึ่งชั้นได้สำเร็จนั่นแหละ
ハーメス・マーキュリ
ไม่ได้แกะรอยตาม แอนเดสมาใช่ไหมในกรณีในกรณีเลวร้ายเราอาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลย
ブレイクミッション発生。
ภารกิจผันผวนภารกิจผันผวน
さすがハロ先輩。
สมกับเป็นรุ่นพี่
早速働いてくれるね。
ฮาโล รีบลงมือเลยสิ
その前にあの挙動不審メガネのことよ。
เอาเรื่องเจ้า เวนน่าสงสัยนั่นก่อน
実際に戦ってみて、
<laughs> ได้ลองสู้กันจริงๆ
小隊長はどう思った？
แล้วหัวหน้าคิดว่ายังไงบ้าง อืมอันแรกเสมอนะครับผม
パイロットとしての腕も考えると、
ดูจากฝึก
そういう組織がバックについてるって可能性もあるけどね。
ฝีมือในฐานนะ ในฐานะนักบินแล้วก็เป็นไปได้ที่จะมีองค์กรทำ ทำทำนองนั้นอ๋อ คอยหมุนหลังคอยหนุนหลังอยู่ <laughs> โอ้ยโทษทีนะผมอ่านผิดอ่านถูกนะขออภัยนะอ่ะไป
コーディネーターなら操縦もプログラミングも両立できるけど、彼は違うっぽいんだよな。
อืมและเขียนโปรแกรมแต่เขาดูไม่น่าจะใช้นะ
そう、彼には不可解な点が多いのよ。
ใช่เขามีจุดที่พวกเราไม่เข้าใจเยอะแยะไปหมด
その上で聞くけど、
ทีนี้ฉันถามหน่อยซากุระ
さくら、あなたは一体
เธออยู่ฝั่งไหนกันแน่เออสงสัยกันเองครับ
どちら側なの？
ไปร้านเลยดีกว่า
ゆ、ユノ姉さん？
ค่ะ คุณพี่ยูโนะฉัน
私は。あくまで私は味方のつもりだよ。
ไม่ว่ายังไงฉันก็เป็นพวกเดียวกันนะ
これからどうする？
จะเอายังไงต่อคุณพี่ยูโนคุณหัวหน้า
ユノ姉さん、小隊長さん。私を信用してブレイク修正を続けていくか、それとも
ก็คือตอนนี้
ハーメスやヤツっていう方を調べるか。
สงสัยกันเองนะผมว่าอยู่ฝั่งไหนครับเพราะว่าเหมือนจับเรามาทดลองนะฮะ
私はどっちでもいいし、協力するよ。
อืม
そのために生まれたんだしね。
จะมาทดลองกันย้อนเวลาของกันดั้มนะตอนนี้ อืมอ่ะอันแรกเสมออยู่แล้ว
私もそれしかないと思う。
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่จะเชื่อใจซากุระได้จริงๆหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
さくらが本当に信用できるかは別として。
私、いいエーアイだよ。
ฉันเป็นเอไอที่ดีนะ
さくら、悪いやつ違う。
<laughs> ซากุระไม่ใช่คนเลว
信じてやれ、ユノ。
เชื่อเขาเถอะยูโน
小隊長も信じろ。
หัวหน้าก็เชื่อด้วยสิหัวหน้า
小隊長。
は、ハロくん。
ฮะฮารุคุงไม่สิ
いや、ハロ先輩。
รุ่นพี่ฮาโร่ ความรู้สึกร่วมของ
同じエーアイ同士の共感ってやつかしら。さあ、じゃあ後輩のさくら、
เอไอ ด้วยกันงั้นสินะ <laughs> เอา คุณรุ่นน้องซากุระอธิบายสถานการณ์มาสิ
現状を説明して。ディレクトリが変わって何か違いがあるの？
やるべきことは基本的には変わらないけど、
เรื่องที่ต้องทำ ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่จะมีประวัติศาสตร์ออกมาเพิ่มอืม
さらなる歴史が出てくるし、ブレイクの度合いも大きなものが増えてきそうだね。さっきハロ君が検知したブレイクミッション、
เมื่อกี้ฮารุคุงก็ค้นหาภารกิจผันผวน
早速同時にみっつも発生してるくらいだからね。
แล้วปรากฏว่าเจอพร้อมกันทั้งสามภารกิจ
ブレイクミッションが複数って
มีภารกิจผันผวนหลายอันเป็นภารกิจแบบไหนเหรอแล้วต้องแก้
どんなミッションなの？修正方法は？
落ち着いて、犬姉さん。
ยังไงอ่ะ ใจเย็นก่อนคุณรุ่นพี่ยูโน
順番に説明するから、
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตามลำดับ
ちょっと場所を変えよう。
มาแล้วครับย้ายมาตรงนี้แล้ว
さて、このディレクトリで見つかったブレイクミッションはみっつ。
เอาละ เราพบภารกิจผันผวน
また宇宙世紀以外の歴史がふたつあるね。
ในไรเทคในไรเทครีสามอันโอ้อ่านผิดอ่านถูกว่ะ <laughs>
ポストディザスターやアフターロニーの時代みたいなもの？
そういうこと。
ใช่เลย เป็นประวัติศาสตร์
コズミックイラと西暦の歴史だね。
คอนมิกอีรากับ
残りの一つは
คริส
宇宙世紀になるよ。
คริสซักลาสอะไรก็ไม่รู้ครับเอาอ่านชื่อยากมากชื่อกันน่าอ่านชื่อยากมากจริง
ハロ君が検知してくれたのは以上。
ที่ฮารุคุงตรวจพบ
どれを選んでもらってもオーケーだよ。
ก็มีเท่านี้แหละ จะเลือกภารกิจไหนก็ได้นะ
一つ目は
อันแรกคือประวัติศาสตร์
コズミックイラの歴史。アラスカ基地に強襲機動特捜と
คอนมิก ฮี อา
アークエンジェルが支援に向かう。
ฮีล่าเหรอ <laughs> คอสมิธฮีล่านะครับโอ้อ่าน
二つ目は西暦にせんさんびゃくねんだいの歴史。
ชื่อเรียกยากจริง อันที่สองคือประวัติศาสตร์อ่าคริสต์ศักราชสองพันสามร้อย
不時着したソレスタルビーイングのプトレマイオスツー、トレミーの救援よね。
อืม
三つ目は宇宙世紀。私たちにとってはいっかげつごの未来で、
อ๋อจะเป็นภารกิจสามภารกิจนะเป็นเป็นการย้อนเวลาจริงๆด้วยนะ
東南アジア戦線に参加してジオン公国軍の秘密基地を攻略する。
ユノ正解。
ยูโน่ถูกต้องยูโน่
ユノ記憶力いい。
ความจำดี
ユノ姉さん、歴史のお勉強お疲れ様。
คุณพี่ยูโน่ เรียนประวัติศาสตร์เหนื่อยหน่อยนะ
じゃあ早速ブリッジに戻ってハロ君に詳細データをインストールしよう。
<laughs> เอาล่ะเรากลับไปที่ห้องบังคับการเรือ มาแล้วครับห้องบังคับการเรือ
ハロ先輩、用意はいいかな。
คุณพี่ฮาโรพร้อมหรือยัง
ミッション用のパスコードを入力するよ。
จะป้อนรหัสผ่านของภารกิจแล้วนะ
逃げも隠れもしない。
ฮาโรจะไม่หนี ไม่ซ่อนอะไรทั้งนั้นเธอคือกันดั้ม
君がガンダムだ。
<laughs> ไปแล้วครับผม ช็อตครับช็อตช็อต
また謎のデータをインストールされてるけど、
โดนติดตั้งข้อมูลปริศนาอีกแล้ว
最後はどうなっちゃうのかしら、私のハロー。
ตอนจบจะเป็นยังไงมั่งเนี่ย
ブレイクミッション登録完了。
ฮาโรฉัน ลงทะเบียนภารกิจผันผวนเสร็จสิ้น
小隊長選べ。小隊長。
หัวหน้าเลือกเลยหัวหน้า
ここがアラスカ基地。
มาแล้วครับ ที่นี่เหรอ
もう戦場だね。
ฐานทัพ กลายเป็นสมรภูมิไปแล้ว
これだよ、サイクロプス。
นี่ไง
な、なにこの数。
ไซคลอน อะ ทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย อือหือ จานดาวเทียมอย่างเยอะนะครับ
何が何だか知らねえが、
มาแล้วครับเราไปผมมาแล้ว
やってやろうぜ、曹操さん。
มาโจโฉเราก็มาวะ
油断するなよ、劉備。
ไปครับ บุกไปเลย
そりゃあ、このアラスカ基地を丸ごと吹き飛ばすつもりだからね。
แล้วไปทางไหนเนี่ยอ๋อไปทางนี้ ไปไป
逆転の策って自爆装置？
อ๋ออยู่งี้ปุ๊บ ต
そういうこと。
ี
小隊長さん、隔壁を開けるスイッチを探して。
เดี๋ยวเปิดยังไงเนี่ย อ๋อ กดชิป โอเค
将兵にできることが
อ้าว เฮ้ย
戦うことだけなら。
อาเดียรูชามาว่า
ダムマイスター、
ไปไปไปอาเดียรูชา
アレリオス・オプティズム君。
彼が
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทางไหน
ソレスタルビーイングの？
โอ
アリオス・ガンダム。こちら
้ อ้าว
ソレスタルビーイングサポート部隊。
อ้าว อ๋อเรามีตัวช่วยด้วยอืมอืม
すまない。援護をお願いできるかい？
了解です。
อืม
急ぎましょう。
อืม อืม อืม
この基地、自爆攻撃に入るんです。
มา ไปทางไหนต่อไปทางนี้ครับ
そんなやり方で本当の平和が得られるわけが。
อือหืองัดขึ้นว่ะ
でもマイスターの戦場はここじゃない。
ไปครับ
トレミーまで小隊長さんが先導するからね。
มาครับมางัดขึ้นไปตีตีตีอืมอืมอืม
小隊長、隔壁を開けながら進んで。
หมุนไม่ดิหมุนไม่ดิอืมอืมอืม
西暦の時代だけじゃなく、
อืมอืมอืม
宇宙世紀からもブレイク現象が起こってる。
อืมอืม โอเค
西暦から枝分かれしたふたつの
มึงอยู่ไหนอยู่ไหนกันหมดวะ
関連性はあるのかしら。
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดผมติดอะไรเนี่ยผมติดอะไรเนี่ยอืมอืมอืมโอ้โหเยอะเลยตรงนี้คือเยอะจัดได้มาอืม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 โอ้โหโอ้โหพวกมึงเอากูลงกันไหมอืมอืมเคาน์เตอร์ไปก่อนเคาน์เตอร์แม่งไว้มามาอืมบังคับยากจริงครับโอเคมามาอืมทิปปิดเฮ้ย
彼らの目的は何だろう。
อืมอืมอืมฟันหมดยัง
確かオペレーションスピットブレイク。
ยัง
このアラスカ
มา มามา
地球連合軍最高司令部、
หมดยัง หมดแล้ว
通称ジョシュアの制圧作戦で
อ๋อโอ้โหอื้อเลยท่านผู้ชม
ザフト地上軍の大半が連れ込まれてる。
อื้อเลยอย่างนี้ ยิงมากันอื้อเลย
一気に戦争を終わらせるために。
มาอืมอืม
それを一網打尽にするのが
อืมอะไร อะไรอืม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 แทง
サイクロ爆弾なの？
มา
簡単に言うと特大のマイクロ波発生用装置。
อืม อืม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 แทง
暑熱が周囲の水分を振動、
มา อืมอืม โอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อืมอืม
加熱させる。で、あの大きさと数は
อืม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 
爆発するまでぶん回した。
まさか。
อยู่ไหนกันหมด
燃焼過熱でこの基地どころか。
เรียบร้อย
そう、
หมดยังหมดแล้วไปทีนี้โอ้โหลงมากัน
周囲じゅっキロはクレーターになる。
ลงมากันแบบนี้มึงใจเย็นก่อนสิใจเย็นก่อนสิอืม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 
小隊長さん、アレリア君急いで。
อืมปัน
サイクロプスが稼働したら
ปันปัน
敵味方関係なく全滅だよ。
ไปครับอืมอืม
一刻も早く脱出しなきゃいけないのに。
เปิดเปิดก็ไม่ได้แม่ง
そこまでして戦争がしたいのか。
อืมอืมอืมต้องเอาไอ้พวกนี้ให้ลงก่อน
ザフト軍は自爆のことは知らないんだよ。
มา ลงแล้วใช่ไหม
アレリア、世界の悪意が
ไปทางไหนต่ออ่ะ
見えるようだよ。
เปิดโอเคเอาละครับ
アリオスガンダムのブレイク反応？
ไอ้ที่เอาละครับนี่ไม่ใช่นะครับผมเห็นข้าไม่ตายของโจโฉหรือเล่าปีก็ไม่รู้
この歪みを生んだのも僕たちの責任なら、
<laughs> กำลังใช้ข้าไม่ตายพอดีไม่ได้เห็นหรอกกำลังใช้
今の僕には戦う理由がある。
เฮ้ยอือหืออือหืออืมอืมอืม
ガンダムマイスターが消えた。
อืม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 แทงอืมอืมอืม
自分の意志でブレイクアウトしたの？そんなことが。
มาอืมมามา
大丈夫。
อืมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวงัดขึ้นอืม
さあ、この先にアークエンジェルがいるはずだよ。
หมดยัง
ガンダム
โอ้โหมันว่ะมันมามาอืมอืมยิงไปอืมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพุ่งไม่ทันว่ะเดี๋ยวมึงอืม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 เรียบร้อยแทงแม่งเลยมานี่มึงแทงแทงอืมไม่ตายลุกขึ้นเรียบร้อยลุกขึ้นมาก็หลับหมดโอเคอ่าเหลือมึงใช่ไหมอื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 มแทงไปหมดยังโอ้โหเหลือโจโฉเราอย่างเดียวเลยวะโอ้โหโอเค
何かあるの？
ไปโจโฉก็เล่าปีนะครับ เปิดประตูตรงนี้ก่อน โอเค ไปแล้ว เฮ้ยเออ
たとえジャブロを落とせたとしても、
เฮ้ย ต่อไป
それで戦争が終わるとは思えない。
บุกจาก โบรได้ อ๋อ ไอตัวนี้นี่มันเคยอยู่ใน ในเกมกันดั้ม S SD กันดั้มของเกมออนไลน์ไม่เป็นไรครับ
ブラックエンジェルが撃 墜。それにアクセラススリー。
มาในนี้มึงใหญ่กว่าใช่ไหมหืมมึงบอสเหรอ
シオンモビル
มึงบอสเหรอหืมหืมหืม
その最終型だよ。
หืมหืม
どうしてここに。
เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห
それに
ต้องรอมัน
ゴーストもおかしい。
ต้องรอมันลงจอดว่ะ
戻きなさい。無用な争いはしたくないのです。
หืม หืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ย
機体の安定が保てない。
เดี๋ยวต้องจัดการตรงไหนก่อนวะ
オートパイロットになってるみたい。
เดี๋ยว อือหือ
もともと彼女が一人で乗る機体じゃないし、
อ่ามึงมีอันนี้มาจัดการไปซะ
もう私にできることはないと。
อืมอืมอืมโหเข้า cutscene เลยหืม เฮ้ย มาครับ หน่วยที่แปดมาว่ะ น่าจะพวกเราไม่สนใจล่อบอสก่อนจังหวะนี้
エムエス正体？
อือหือ boost หมด
この
boost หมดเหรอเนี่ย
陸戦型ガンダムの改修。
อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือ
エクストラゼロエイト。
มาครับ ขึ้นไป
シローアマダ少尉のディージーエイトだね。
หืมหืมโอ้โห เดี๋ยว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 มุมกล้องยังไงเนี่ย
ブレイクミッションへの強制割り込み？
อือหือ โอ้โห แม่งยิงบีม โอ้กระเด็นเลย ได้ได้ ได้ ได้ เดี๋ยวจัดให้หืมหืมโอ้โห กระเด็นนะผู้ชม มันพุ่ง มันพุ่งมาหืมหืม หืมอืมอืมหืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอืมหืมหืมหืม หืมอืมอืมอืมแทงแม่งหืม
シロ
โอ้โห
シロアマダ。
เดี๋ยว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 อือหือพุ่งไปแล้ว มึงอยู่ไหนออกมากันตีเนี่ย อือหือ
アマダ少尉、
หืม
この基地はもうすぐ自爆します。
โอ้ยเดี๋ยว อือหือ มึงฆ่าไม่ตายแม่งเลย มา ฟันฟัน แล้วก็แทง
このままじゃ。
อืม ฆ่าไม่ตายแม่งครึ่งหลอดแล้วตายยากตายเย็นจริงใช่ไหมมึง
もう撤退してください。
เฮ้ย ถอนกำลังเถอะค่ะ มันอันตราย อย่ายอมแพ้นะ ยังมีหวังอยู่
アマダ少尉、そんなこと言ったって。
ผู้หมวดอามาระทำไมเธอพูดอย่างนั้นนะ ไอ้น่าฉันรักเธอ ชิโร่ ชิโร่ โอ้โห แม่งบอกรักกัน แม่ง แม่งบอกรักกัน กลางกลางสนามรบเลย
アクセラススリーがブレイクアウト。
อ้าว ไอ้เหี้ยบอสหาย
ディージーエイトも一緒に。どうやって。
すごいこと言ってたけど、
เอ่อ พูดได้สวยเลย
これってチャンスでしょ、さくら。
โอกาสมาแล้วนะซากุระ
そうか。
อืม
私たちもブレイクアウト処理を。
นั่นสิ พวกเราก็ อ้าว ภารกิจเสร็จสมบูรณ์เลย อะไรวะ ยังอ่านไม่ทันเลย ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้ว อ่ะ โอเคครับ ไปลุยกันต่ออีกรอบหนึ่ง
ここがラサの市街地だね。
นี่มาแล้วครับผม
状況がわからない。
อ่าไม่รู้เลยว่าสถานการณ์เป็นจะเป็นยัง
急ぎましょう。
ちょっと待って。
ไงบ้างเดี๋ยวก่อน
ブレーク反応。
มีปฏิกิริยาผันผวน
何が何だか知らねえが、
มาแล้วครับผม มาเราปีเราออกมาก่อนเลย
やってやろうぜ、曹操さん。
โจโฉมาตามครับผมอืมเอาสิ
油断するなよ。
อย่าประมาทละเราไป มาครับแล้วก็ตัวเอกเราอ๋อไม่ใช่วะ ไอตัวไหนเอเทเรียม เออเดพุทเหรอเฮ้ย ตัวนี้เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม
ロビーガンダム、ガンダムマイスター、
ไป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 
プトレマイオスツーは宇宙世紀には
มีตัวช่วยต่อแล้วมา
アローズのジンクス。
หืมหืม
このミッションにブレイクインしてるんだ。
หืม หืม หืมโอ้โห
ガンダムマイスター
เอาดีมาดิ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 หืมหืม
西暦にせんさんびゃくねんだいのモビルスーツ群。
まさか戦いに介入されたりしたらまずいよ。
อืม แล้วก็ อะไร อะไรระเบิดไป
アローズの卑劣な行為、黙って見ているわけにはいかない。
หมดยัง โอ้โหอืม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 
イエーガトレミーを探す前に力を貸してください。
เรียบร้อย
目的が同じであれば
หมดแล้วครับ
共闘は合理的だ。
ต่อไปไปทางไหน
小隊長さん、マイスターと一緒にアローズを押し返すぜ。
อ๋อแม่งต้องเลาะในหลืบอ่ะ
ガンタンクの配置急げ。
มา หืมหืมโอ้โหทำลายตึกเลยไม่สมเป็น
遅いぞアキ小隊。
私たちがゼロはち小隊の役割をしなきゃいけないみたいだね。
พระเอกเลยเนี่ยหืม อืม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 บีบ
目の前の敵のことだけを考える。
หืม หืม
了解です。
อยู่ไหนวะน่ะหืมเฮ้ยคำเตือนเหมือนบอสจะมานะท่านผู้ชม มึงมาเลย
情報で実現。あれは。
มีแหล่งความร้อนอยู่ข้างๆเอาละ ขอจัดการแล้วนะ เออรับไปอ้าว กันแชง อือหือ หน่วยบรินทุสประจำตำแหน่งอืมเราต้องหยุดพวกมันไว้ที่นี่ ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเดี๋ยวขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนดิอือหืออือหืออือหือ ไหนมึงอยู่ไหน
これは再設計されたビースリータイプ。
ไหนอยู่ไหน
本物のエースのためのモビルスーツ。
อยู่ไหนวะ อ๋อไอเคียแม่งอยู่นี่เว้ย มากูเจอมึงแล้ว อ้าวอยู่ไหนวะน่ะ อยู่ไหนวะโอ้โห
小隊長、飲まれちゃダメ。
อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยว
ゼロはち小隊がいない今、
ล็อก ล็อกลำบากมากตอนนี้
私たちが。
全部隊で敵を叩く。敵の陣形を崩すぞ。
มา มามามา หืม ไปทางไหนวะนะ เดี๋ยวหาไม่เจอ <laughs> อ๋อต้องจัดการลูกน้องให้หมดก่อนเปล่าวะ หืม ผมว่าต้องต้องเคลียร์ลูกน้องให้หมดก่อนวะอืมอืม อืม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  อืมอืมอืมปันปัน เรียบร้อยไหนมึงอยู่ไหนไอตัวนั้นมึงอยู่ไหนอ๋อ โอ้โหแม่งมากันเยอะว่ะท่านผู้ชม เหมือนจะอยู่ตรงนั้นนะกูเจอมึงแล้ว มากูก็มัวไปจัดการแต่ลูกน้อง หืมหืม หืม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 เอานี่ไปกินฆ่าไม่ตายมึงเอาดาบมาฟันฟันแล้วก็แทงเรียบร้อย หืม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  อืมมามาโอ้โห แม่งสวนอืมหืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอืม อยู่ไหน อือหือหลีกไปดิลูกกระจอก อืมอืมโอ้โหพุ่งผิด เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวอือหือ
平面的な考えしかできない低次人。
มึงเอากูเลยใช่ไหม อืมอือหือพุ่งผิดอีกแกท่านผู้ชม
つまりアースノイドの物証だね。
เดี๋ยวเดี๋ยว
重力に魂を縛られた地上人。
ผมพุ่งผิด มากูเจอมึงแล้วมา
宇宙と地球、
มา อือหือ
住む場所が違うだけなのに。
มาดิมาดิอืมอืมอือหือ ได้ได้โอ้ยพุ่งผิดเดี๋ยวอือหือ
ネリア
มึงเอากูใช่ไหมได้มามึงเอากูให้ล้มนะมึงหืมโอ้ย เอาสิมาสิ เฮ้ยอือหืออืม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 แทงแทง อืม เดี๋ยวอยู่ตรงไหนอยู่โอ้ยอือหือหืมหืมหืมโอ้ย ได้ได้สิได้สิ โอ้ยมามึงอยู่ไหน
ノリス大佐はその育ての親なんだよ。
เฮ้ย อืมอืม
このため、
อืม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 
仲間のため。それが
มามาจัดไป
戦う理由。
จัดไปจัดไปจัดไปรัวๆอือหือ ได้ได้อือหืออืมบีบมึงมามามาโอ้โห หืมหืมเอานี่ไปกินข้าไม่ตายไปเลย
死ぬわけにはいかない。
อืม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 แทง
計画のためにも、そして
มา
ロックオンのためにも。
มา มามาโอ้ยอืมเจ็บเลยกูอืม
断る。
อืม
ロックオン。
อืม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 
誰のことなの？
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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 บีบ
よねんまえ戦死したガンダムマイスターの一人、
อืมอืม
ティエリア君の。
มาเฮ้ยโอ้โห มาสิมาสิมึงเก่งเหรอมีทั้งดาบมีทั้งเกลลิ่งเหรอกูกลัวไหมเนี่ย
どれだけ攻めてこようと。
หืม เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยว
でも
อืมอยู่
もう機体は限界が近いはずだよ。
ปั่นไป เออเออล่วงล่วง ล่วงเดี๋ยวโอ้โหเราล้มเลยเนี่ย เดี๋ยวเด้เดี๋ยวเด้ อยู่ไหนวะน่ะอยู่ทางนู้นมา มาโอ้โหนี่เราสู้กันบ้านเมืองพังเลยครับโอ้โหคือลูกน้องมันเยอะนะครับอือหือเฮ้ยอืมอืมอืมบีบ มึงมึงอืมอืมมาปั่นจัดไป จัดโอ้โหแม่งสวนว่ะ มึงเอาเด้มึงมาเด้มึงมาเด้โอ้โหจะตายแล้วท่านผู้ชมมามาหืม หืมหืมหืมโอ้โหพุ่งไม่ทันเดี๋ยว ได้ได้ ได้มึงอะไรโอ้โห มึงดึงกูไปได้ด้วยใช่ไหมอืม เรียบร้อยมาได้แค่นี้เลย หนีก่อนละ ไม่ต้องหนีแล้วมึงแพ้
ブイスリー型のグズを撃破。
เรียบร้อยครับ
ノリス大佐は脱出したけどいいの？
เหลือตัวไหนอีกเนี่ยเหลือลูกน้องเหรอ
大丈夫。雌雄を決すべき人がここにはいないからね。
ไป โอ้ลูกน้องแม่งเยอะจริง
そうか、
มึงมากันเยอะกันขนาดนี้
白をママだしょうに。
だから大佐の死に場所はここじゃない。
มึงเกรงใจกูนะมึงเนี่ยอือหือ โอ้ยอือหือมาดิมาสิมาสิ มาสิมามาสิ ปั่นปั่นปั่นอืม ต้องจัดต้องจัดการลูกน้องให้มันหมดไปเราปีโชโชลุย เหลืออยู่ไงอ้าวอยู่ตรงนี้เหรอมึงอยู่ตรงนี้เหรอมึง เอาระเบิดเฉย
アローズのジークス。
โอ้ยระเบิดสองรอบเลยวะ
待って、
แม่งมากันอีก
この状況を見ているイノベーターがいる。
มากันไม่หยุดไม่หย่อนแล้วจังหวะนี้
気をつけて。いつ仕掛けてくるかわからない。
ไป อือหืออืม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  เรียบร้อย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  หมดยัง ผมว่าแม่งจะต้องหมดแล้วนะ มึงมึงมากันเยอะอย่างนี้ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้ภาพ ภาพกระตุก หมดแล้วครับผมคำเตือนมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ โอ้โหเกิดความร้อนปั่นป่วนเฮ้ย อือหือบริกสตาร์บิตตี้เหรออือหือกาเซโซเหรอ
また攻撃してくるか。
มาเด มา มาวันนี้มีบอสสองตัวหรือปะ
あのモビルスーツはガラッと。
หืมหืม
接近戦が得意な機体だから注意して。
มาดิ มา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 
それにしても高みの見物とは気分が悪いね。
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอืมอืม
人間はどうしてこうも愚かな。
หืม เอาข้าไม่ตายไปแดกมึง
誰かを守るための戦いをバカにしないで。
ฟันฟัน
貴様は許すわけにはいかない。
แทงอืม
相手が誰であろう、
อะไรอะไร
我々の敵ではない。
หืม หืมหืม
そうやって人を見下し続けるから分かり合えない。
อยู่ไหน อ่ามึงลงมาตรงเนี้ยมึงลงมาหืมหืมแทงแทง
イノベイターのこの態度、人間より優れた能力がある。
ระเบิดซะ มาสิมาสิมาสิ
イオリア計画の最終目的に関係あるんじゃないかな。
มามาสิ มาสิบีบเข้าโอ้มันมันตอนนี้มันครับ
イオリア計画、なぜか伏せられている
ลุยอัดก๊อปปี้มันอือ
その目的か。
เอาวะมึงจะเอากูใช่ไหมอือ
これ以上先には通さない。僕は自分の信じた道を歩む。
ไอ้เวนไอ้ หืม
愚かだと言われようが、
อืมอืมบีบ
がむしゃらなまでやらせるものか。
มาดิมาดิ
ティエリアさんの気迫がすごい。
มามา
うん。
มา
彼には人事じゃないんだよ。
หืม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 อืมอืมบีบบีบมึงล่วงซะหืมหืมอืมหืมอืมเคาน์เตอร์ไปมึงอืมหืมหืมหืมเคาเคาน์เตอร์มึงล่วงอย่างเงี้ยมันมันหนีปึ๊บ
ガンダムマイスター。
これ以上はやらせん。
ปึ๊บ เอาสิมาสิ
邪魔をするな。
ティエリアさん。
อะไรเคาน์เตอร์ไปดิ
小隊長さん、
หืม
フォロー。
อืมหืมอืม มาจัดไปเล่าปีโจโฉหืม เรียบร้อย อืม เรียบร้อยลุยไปครับอัดก๊อปปี้ไปบวกตรงนี้แหละโอ้โหมันครับสามลุมหนึ่งว่ะเอาว่ะอะไรอะไรกูเคาน์เตอร์ได้หมด
人類を導くのでは、
หืมหืมหืม
人類と共に未来を作る。
บีบ มามาดิมาดิ
僕たちイノベイトのあるべき道だ。
มาหืมเคาน์เตอร์ไป
今なんて言ったの？
หืม ปันปัน
もしかして
มา
彼は。
จะตายแล้วครับผม
ガンダムマイスターの謎は正しい歴史の中で知った方がいいかな。
แม่งจะตายแล้ว มาดิ มาดิ มาเดี๋ยวใช้ค่าไม้ตายประเด็จตึกแม่งเลย
ねえ。
หืมอื
これでどうだ。
ม หืม เรียบร้อย โอ้โห บ้า
ここまでか。
บัดซบ มาได้แค่นี้เลย โอ้ยใช้ค่าไม่ตายซะหน่อยแม่ง
イノベーターがブレイクアウトに成功。
ตายซะก่อนนะครับ ชนะแล้วครับผม
さすがソレスタルビーイング。
そうさ、
อ่า
僕たちはガンダムで
ใช่แล้ว
世界の歪みを破壊する。
พวกเราใช้กันดั้มทำลายคาบิดเบี้ยว เออ โอ้ยอ่านไม่ทันนะครับ
スラビーガンダムもブレイクアウトしたね。
เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมอ่านทันหรือยังไงทำความเข้าใจก็ตามนะครับผม
密度の濃い市街戦だったね。
ดูเพื่อความบันเทิงนะผมแล้วก็สืบซับเนื้อเรื่องไปพร้อมกับผมนะครับ <laughs> ผมบอกได้แค่นี้แหละ
まだまだ。あとはゼロワ正体を帰還させて生死を成立させる仕事が残ってるよ。
敵味方が分かり合う。私に何かできることはないかしら。
ยังจะสงสัยอะไรอีกวะเนี่ย โอเคครับ ผ่านแล้ว มาภารกิจเสร็จสมบูรณ์ โอ้โห อย่างเท่อะ นี่ เคลียร์นะครับผม อ่า โอเคครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผม เอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผม ใครที่รอเกมอื่นก็ติดตามได้เลยนะครับผม ลงเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย